เต่าสีบ้านแกงเลี้ยงเต่า บ้านเฮาเลี้ยงไก่แต่ก่อน
เมนูอบโอ่ง มาอีกแล้ว
หายาก
นี่เป็นซี่โครงหมู
เลี้ยงเต่าห้วยเต่าที่ละตัวตัวโลมันเสร็จแล้ว
อบโอ่ง หมักโดย
แกเต่าที่ละตัวตัวโลมันเสร็จแล้ว
หมักโดยเชฟกระทะกระทุเหล็ก
ว่าถามมาคนแล้วเต่า ต้มแล้ว โอ้เต่าที่ละตัวมือดิ
อาจารย์อาจารย์เจ้ย
โอ้ยว่ามีเด็กบ้านแกได้แต่กี่
ครับ
แม่นอยู่เดี๋ยวนี้
อันนี้ก็
สมัยก่อนตั้งแต่เข้าพ่อใหญ่สีดาผมเป็น เป็นนั่น
เนี่ยยังให้ไฟมันอ่อนๆนิดเดี๋ยวจะเอาลงอ่ะ
เข้าพ่อใหญ่เหนียวเป็นนั่น แต่เอา
เอาลงเลยถ้างั้นก็เอาลงเลยน่าจะโอเคได้แล้วเดี๋ยวก็
จับ
เตาแบบไหนก็เตานี่แหละที่เตาแบบไหนเรา
นี่แหละครับ คือเราไม่ต้องไป
เตาบ้านเราเตาตามทุ่งนา
ย่าง
เต้ากา
ธรรมดา
ไม่ต้องไปทอด
เต้านี่ล่ะเต้ากาเต้างัดเต้านี่ล่ะ
นี่อบโอ่งชิ้นดี ชั้นดี
เต้าเพกเต้าเพกว่ามีมีบ่ครับเอาแบบเต้าเพกนี่ล่ะ
โอ่งนี้ได้มาจาก
มีตัวเต้าเพกว่า
เสียแย้เขาเป็นคนบริจาคมา
เออแบบนี้ก็นั่นอยู่
หลายเนี่ยตาเตาไม่น้ำตกหน้า
ซ้ำนี่ล่ะ
ครับเนี่ย
เต้าล่ะ
ไปตรงนี้ก็ได้
เต้าเต้าเพกซ้ำนี้บัด
ดูว่า เคสนี้มันจะลุกหรือเปล่า หมดยัง
เต้าตรงเต้าผู้นี่มันเป็นตัวนี้
ไม่
แต่ว่าเต้าชั้นเดียวมันได้กินเนี่ยบัด
อร่อยอยู่นะ
เต้าชั้นเดียวอ่ะ ท่านเต้าสามชั้นก็กินได้เต้าชั้นเดียวบ่กินได้เต้าเดียว
อ่ะปิดฝา ฝาเลย
เขาอยากกินเนี่ยเตาดับ
อันนี้เราปิดฝานะครับ ปิดฝาไม่ให้แบบ มาตรฐานอ่าโอเค
ภาพกินไหมตะภาพ
เต้า
ของดีไหม
ตามนั้นเลย
บ่แซ่บ
ตะภาพบ้านเราลองเลือก
ครับผม